ดังนั้นหลักฐานนี้บ่งบอกว่าอะไรพี่น้องบ่งบอกว่าการปัดเป่าเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ที่อัลกุรอาน หรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นบทวีริดแต่บางครั้งอาจจะเป็นถ้อยคำคำพูดของคนหนึ่งคนใด ที่เป็น ถ้อยคำที่ถูกรู้กันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางครั้งเนี่ยการปลอบโยนของบุคคลหนึ่งเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่ารุกยะห์ การปลอบประโลมให้คนที่โศกเศร้าเนี่ยกลับมากระปี้กระเป๋า ก็เป็นทักษะหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ64แล้วก็2200ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วะมินนัสซินอะลาอันนัรรุกยะตะลาบุดอันตะกูนะมันซูซะฟะกอดอัลกอฮาซันกัยต ดังนั้น มันก็จะมีหลักฐานหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่จะมาบ่งบอกว่าการปัดเป่านั้น จำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานยืนยันแต่แล้วบรรดานักวิชาการก็ได้ยกเลิก เงื่อนไขนี้ส่วน วะมิมมายะดุลลุอะลาอะดามินตังซีสอัยดอนหะดีษุญาบิรอันนะฮูจาอะอาลุอัมรุบินฮัสมินอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและหนึ่งในหลักฐานที่บ่งบอกว่ามันไม่มีหลักฐานตายตัวในการปัดเป่าโดยมีหะดีษหนึ่งของท่านจาบิรนั่นก็คือมีตระกูลของท่านอัมรุบินฮัสมินได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพวกเขากล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์อินนะฮูกานัตอินดานารุกยะตุน ยุรกอบิฮามินันอักรบวะอินนะกะ นะฮัยตะอานิรรุกอกอลาฟะอารดูฮาอะลัยฮิฟะกอลามาอารอบะซันมันอิสตะฏออะมินกุมอันยันฟะอะคาฮูฟันยัฟอันฮุ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันก็มีสตอรี่เรื่องราวนั่นก็คือ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขากล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ยแท้จริง เราก็มีวิธีการในการปัดเป่า ที่มีการถูกปัดเป่าถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ ที่ถูกแมลงป่องกัด หรือว่าสัตว์มีพิษ ก็มีวิธีการของชาวบ้านหรือว่าคุณหมอในการรักษาบุคคลเหล่านี้ แต่แล้วท่านเนี่ย ได้ห้ามในการปัดเป่าทุกเรื่องเลยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย บอกว่าพวกท่านทั้งหลาย จงนำเสนอการปัดเป่าวิธีการของพวกท่านทั้งหลายมาให้ฉันดูหน่อย หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฉันไม่เห็นว่าการกระทำของพวกท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่อย่างใด